ทำไมพวกคุณจึงรู้สึกว่าวันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เมื่อแสงสว่างจากมิติที่สูงสูงกว่าได้บูรณาการเข้ามากับพวกคุณ และได้ยกระดับความสั่นสะเทือนของพวกคุณขึ้นมาแล้ว พวกคุณก็จะสามารถรับรู้ถึงโลกแห่งความเป็นจริงต่างๆ ได้หลากหลายมากขึ้น และเมื่อพวกคุณปรับตั้ง จักระแต่ละจักระของตัวเองใหม่ได้แล้ว ความสามารถในการเข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริง ที่อยู่ในมิติที่สูงสูงกว่าทั้งหลายของพวกคุณ จะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว เท่าความเร็วแสงเลยทีเดียว และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามไปด้วย จนบ่อยครั้งพวกคุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณตามตัวเองไม่ค่อยทัน อีกทั้งยังรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ลึกๆภายในตัวพวกคุณ เพราะแม้ว่าโลกยังคงเป็นไปตามปกติของมันอยู่ก็ตาม แต่พวกคุณจะไม่กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของมันอีกต่อไปแล้ว และถึงแม้ว่าพวกคุณจะยังคงดำรงในโลกใบนี้ แต่พวกคุณก็ไม่ได้เชื่อมต่ออยู่กับโลกแบบเก่าที่กำลังจะสิ้นสุดลงนี้อีกต่อไป เพราะพวกคุณได้เลือกที่จะไปรวมพลังกับโลกที่กำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่แทนแล้ว ดังนั้นเมื่อโลกใบเก่าไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณอีกต่อไป มันก็จะเป็นเพียงแค่โลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่คู่ขนานและดำเนินไปเรื่อยๆตามปกติของมันรอบๆตัวพวกคุณ ซึ่งพวกคุณจะยังคงมองเห็นมันอยู่ และมันก็มองเห็นพวกคุณได้ด้วย เพียงแต่ว่าโลกของพวกคุณแตกต่างไปจากมันเท่านั้นเอง ซึ่งหากเมื่อใดที่พวกคุณตัดขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับโลกเก่าใบนี้แล้ว พวกคุณก็จะกลายเป็นผู้ที่อาศัยอยู่บนโลกแห่งความจริงใบเก่า ที่เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของโลกใบใหม่แทน อย่าปล่อยให้ความกลัวคุกคามจิตสำนึกและความตระหนักรู้ของคุณอีกต่อไป ความกลัวคือสิ่งที่เป็นวัสดุเหลือทิ้งของมิติที่สาม ซึ่งเหมือนกับที่ขยะที่ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้นทั้งความกลัวและขยะจึงไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอะไรเลย เพราะพวกมันเป็นเพียงแค่วัสดุเหลือทิ้งที่ไม่เป็นที่ต้องการของพวกคุณอีกต่อไปแล้วเท่านั้นเอง ซึ่งหากเมื่อใดที่พวกคุณสามารถจดจ่ออยู่กับความตระหนักรู้เอาไว้ในมิติที่ห้า และหกแล้วล่ะก็ ความกลัวที่เคยแอบซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกคุณ มันก็จะโผล่ออกมาสู่ความตระหนักรู้ของพวกคุณ เพื่อที่จะได้ถูกปลดปล่อยออกไป และจะทำให้พวกคุณรับรู้ได้ว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่คอยคุกคามจิตสำนึก ความตระหนักรู้ที่ยังคงอยู่ในมิติที่ต่ำๆกว่าของพวกคุณอย่างมาก และมากเกินกว่าที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ที่อยู่ในมิติที่ต่ำๆกว่าเหล่านั้นจะสามารถรับรู้ได้ด้วยสติสัมปชัญญะ ฉะนั้นจึงขอให้คุณเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยจิตใจที่สงบ และปลดปล่อยมันไปจากกายแห่งอารมณ์ของพวกคุณเสีย แล้วผลักมันเข้าไปในกายแห่งจิตใจของพวกคุณเอง เพื่อที่พวกคุณจะได้มีโอกาสคิดทบทวนเกี่ยวกับมันได้ จากนั้นจงยินยอมให้กายแห่งเหตุและผลของพวกคุณมองเห็นเหตุและผลของมัน แล้วก็ปล่อยให้กายแห่งจิตวิญญาณของพวกคุณสลายมันให้สูญสิ้นไปด้วยพลังงานแห่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไข จงเรียนรู้ที่จะสัมผัสกับความรู้สึกของความกลัวเฉยๆ และอย่าได้ไปผูกติดมันเอาไว้กับสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของภายนอกหรือภายในก็ตาม จงเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ความกลัวมันเป็นไปอย่างที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นเฉยๆ เหมือนตัวเห็บ เหมือนงู หรือเหมือนพระอาทิตย์ตก และรับรู้เพียงแค่ว่าความกลัวมันก็เป็นแค่ความกลัว และเมื่อไม่มีอะไรไปผูกติดกับมันแล้ว มันก็จะไหลผ่านพวกคุณไปเฉยๆ เพราะเมื่อใดที่คุณรับรู้ว่าความกลัวเป็นเพียงแค่ความกลัว และพวกคุณก็ไม่ไปให้ความสนใจกับมันแล้ว สนามพลังงานของความกลัวก็จะค่อยๆเสื่อมสลายไปเอง ผู้ที่รู้ตัวว่าเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวควรฟัง อารมณ์ที่อ่อนไหวของคุณนั้น แท้ที่จริงแล้วมันคือพรสวรรค์ แต่การที่คุณไปคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี จึงก่อให้เกิดการต่อต้านกับตัวคุณเองอยู่ภายใน และทำให้การสำรวจเพื่อค้นหาสิ่งมหัศจรรย์ที่มาพร้อมกับพรสวรรค์ของคุณต้องชะงักไป ซึ่งเอมพาธเกือบทุกคนได้ถูกร้องขอให้หยุดในเรื่องของการมีอารมณ์ที่อ่อนไหวนี้เสีย และมีหลายคนได้ถูกกำหนดเงื่อนไขขึ้นมา เพื่อให้พวกเขาคิดว่าการมีอารมณ์อ่อนไหวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณคุณที่รัก ข้อความสามารถในการเข้าถึงซึ่งความรู้สึกของตัวคุณเอง กับอารมณ์ที่อ่อนไหวนั้น เป็นความงดงาม และเป็นสุดยอดแห่งพลังของคุณเลยนะ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความตระหนักรู้ และเข้าถึงซึ่งความเมตตากรุณา ฉะนั้นจงสัมผัสให้ถึงซึ่งความรู้สึกนั้น และรับรู้ถึงอารมณ์เหล่านั้นว่ามันเป็นความรู้สึกของคุณหรือไม่ และมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเริ่มเห็นว่าความรู้สึกนี้ได้คอยช่วยเหลือคุณ และขอให้คุณทำความเข้าใจในอารมณ์อ่อนไหวของคุณเหล่านั้น และสำรวจว่าทำไมอารมณ์เหล่านั้นมันถึงอยู่ที่นั่น พร้อมกับขอบคุณสำหรับการปรากฏตัวของอารมณ์นั้นๆ ซึ่งการทำเช่นนี้จะทำให้คุณได้เรียนรู้พรสวรรค์ในด้านนี้ของคุณได้อย่างรวดเร็ว โดยที่คุณจะไม่กลัวมันหรือพยายามหลีกเลี่ยงมันอีก แต่คุณจะเปลี่ยนมันให้เป็นเครื่องมือนำทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณในการทำความเข้าใจเพื่อใช้ในการเยียวยาต่อไป เหล่าทวยเทพที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณในเวลานี้ได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว Lightworkers ทั้งหลาย นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของใครหลายคน กับโหมดของความอยู่รอด ซึ่งสามารถรู้สึกได้ถึงความสั่นคลอน อันเนื่องมาจากพลังงานอันทรงพลังของจักรวาล ซึ่งราวกับว่ามันเป็นการโจมตีจากจักรวาลที่ส่งตรงมาถึงตัวพวกเขาโดยตรงยังไงอย่างนั้น แต่ขอให้รู้ไว้ว่านี่มันเป็นเพียงการทำลายเปลือกนอกของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ปลดปล่อยทุกสิ่งที่คอยหยุดยั้งคุณ จากการยืนหยัดในพลังอำนาจที่แท้จริงของคุณไว้เท่านั้น และจงจำไว้ว่า คุณไม่ใช่เหยื่อของใครทั้งนั้น และถึงแม้คุณอาจรู้สึกราวกับว่ากำลังเผชิญหน้ากับความวุ่นวายบางอย่าง หรือเหมือนไม่มีใครเห็น หรือได้ยินในสิ่งที่คุณทำหรือพูดก็ตาม แต่มันก็เป็นเพียงวิธีการเดียวที่คุณจะสามารถระบายความในใจของคุณออกมาได้ เราก็รู้อยู่ว่ามันยาก แต่ก็อยู่กับความสั่นสะเทือนสูงๆได้อย่างสงบสุข ในขณะที่ความท้าทายกำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ แต่มันก็จะช่วยให้คุณได้คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า สาเหตุอันเป็นที่มาของสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกอีหลักอีเหลื่ออยู่ในเวลานี้ มันเป็นเพียงกระบวนของการลดทอนสิ่งเก่าๆออกไปจากคุณเท่านั้น ซึ่งมันจะเป็นสิ่งแรกที่คุณจะได้รับด้วยความรู้สึกนี้ เพื่อที่คุณจะได้ปลดปล่อยมันออกไป เมื่อมันได้ลอยขึ้นสู่ผิวแล้ว ดังนั้นขออย่าได้กลัวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเวลานี้เลย เพราะเหล่าทวยเทพที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณได้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว และขอให้คุณอยู่ให้สุขสบายกับพลังงานของพวกเขา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองอย่างแน่นอน ความขัดแย้งทำให้คุณเลือกได้ว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือเดินหนี เมื่อมิตรภาพเริ่มมีความแน่นแฟ้นขึ้น ความขัดแย้งก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะจะทำให้ทั้งสองได้เข้าถึงหัวใจซึ่งกันและกัน จากความแน่นแฟ้นที่จะมีเพิ่มมากขึ้น ในทุกครั้งที่มีการกระตุ้นจากความขัดแย้ง เพราะคุณไม่สามารถรู้จักใครได้อย่างแท้จริง หากไฟแห่งความขัดแย้งของกันและกันไม่ถูกจุดขึ้น และคุณจะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าการเชื่อมต่อนั้นมันจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ หากไม่ได้รับการทดสอบโดยใช้ความขัดแย้งเป็นเครื่องนำทาง และเมื่อความขัดแย้งปรากฏขึ้นแล้ว ทางเลือกก็จะเกิดขึ้นมาพร้อมกัน เพื่อให้คุณได้เลือก คือเดินหนีไปด้วยความรังเกียจ หรือเดินหน้าต่อไป และพยายามเชื่อมต่อให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำไว้คือ ศัตรูของการเชื่อมต่อไม่ได้อยู่ที่ความขัดแย้ง แต่อยู่ที่ความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับมัน ในขณะที่โลกกำลังอยู่ในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นอยู่นี้ ย่อมทำให้ความจริงต่างๆปรากฏออกมามากขึ้นและมากขึ้นตามไปด้วย และจะทำให้สติปัญญาของมนุษย์หลายคน แต่ไม่ทุกคน ที่ถูกบดบัง บิดเบือน และถูกหลอกลวงด้วยอีโก้ของตัวเองให้สูงขึ้นตามไปด้วย แต่การเลื่อนระดับขึ้นของแต่ละบุคคลนั้น มันก็ยังขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์ผู้นั้นได้เลือกที่จะเข้าสู่กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นหรือไม่ หรือยังคงเลือกที่จะเดินอยู่บนเส้นทางสายเดิม กับความเชื่อแบบเดิมๆ ด้วยการมองเห็นอะไรๆแบบเดิมๆ โดยใช้แต่สมองซีกซ้ายนำซีกขวาเหมือนเดิมอยู่ หรือใช้อีโก้นำทางเหมือนเดิมอยู่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้นั้น ล้วนต้องอยู่กับทางเลือกเสรีของมนุษย์แต่ละคนเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้ถูกเลือกใดๆทั้งสิ้น เพราะไม่มีใครสามารถเลือกเส้นทางชีวิตให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเองที่เป็นผู้เลือกว่าคุณจะอยู่หรือจะไป จะรอดหรือจะตายเมื่อเวลานั้นมาถึง และเนื่องจากกระบวนการมันก็ได้มีการเริ่มต้นมาตั้งนานแล้ว การเลือกของแต่ละจิตวิญญาณจึงย่อมมีหลายรูปแบบด้วยเช่นกัน เช่น เลือกเอาไว้แล้วตั้งแต่ก่อนถือกำเนิดในพันธสัญญาทางจิตวิญญาณของตนเอง หรือเลือกเอาไว้ในรูปแบบของระดับจิตสำนึกของโลกยุคพลังงานใหม่ ที่จะรองรับเฉพาะผู้ที่มีระดับจิตสำนึกสูงเพียงพอเท่านั้น ส่วนใครที่มีระดับจิตและระดับความสั่นสะเทือนทางจิตต่ำกว่าระดับที่อยากจะอยู่ในโลกยุคใหม่ ที่มีระดับความสั่นสะเทือนของพลังงานที่สูงขึ้นอย่างมากนี้ ก็จะไม่สามารถอยู่ได้ เพราะร่างกายเนื้อและจิตใจจะทนทานต่อระดับพลังงานที่สูงกว่านั้นไม่ได้เองตามธรรมชาติ หรือเลือกด้วยการจดจ่อด้วยจิต ไม่ว่าจะเป็นไปในแง่บวกหรือลบก็ตาม ซึ่งทุกอย่างอาจเป็นไปตามความปรารถนาของคุณด้วยจิตใต้สำนึกของคุณ และตามกฎแห่งการดึงดูดที่มันจะจัดให้ตามคำสั่งของคุณ ด้วยความซื่อสัตย์และซื่อตรง แต่ก็อย่าลืมว่ากฎแห่งกรรมไม่ได้เป็นกฎเพียงกฎเดียวที่มีอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ อย่างที่เราเข้าใจกันว่ามันเป็น และถูกสอนให้เชื่อตาม เพราะมันยังมีกฎอื่นๆอยู่อีกมากมาย เช่นกฎแห่งการดึงดูดเป็นต้น และถึงแม้ว่ากฎแห่งกรรมจะเป็นเพียงกฎกฎเดียวที่เราชาวพุทธส่วนใหญ่รู้จักก็ตามทีเหอะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังขึ้นอยู่ที่ทางเลือกที่แต่ละคนจะเลือกเท่านั้น เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์จากคลิปเสียงทุกๆคลิปเสียงนะคะ ได้ประโยชน์มากที่สุดไม่มีที่จำกัดและไม่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ